เป็นตาฮักแบบนี้อยากได้ไปฝากลูกชายจักตัวเด้ครับหลังจากที่ผมรับปริญญาก็ออกมาเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ในรถเนื่องจากหมดเวลาเข้าพักในโรงแรมแถมว่าตอนนี้ผมก็หูซึกหิวข้าวหลายอย่างที่เคยบอกไว้ในคลิปก่อนหน้าที่เคยเว้าว่าผมตื่นสายไปรับปริญญาเกือบบ่ทันเพราะเหตุนั้นทำให้ผมบ่ได้กินข้าวก่อนสิเข้าไปในหอประชุมแต่ว่าทางมหาวิทยาลัยเพิ่นก็มีข้าวเหนียวหมูฝอยให้รองท้องอยู่ดอกครับแต่สำหรับผมแล้วแนวกินแบบนั้นมันบ่ค่อยอยู่ท้องปานใดก็เลยได้ชวนน้องๆที่มานำกันไปกินชาบูอยู่เซ็นทรัลซึ่งนานๆสิได้เข้าเมืองมื้อนี้ก็ขอเลาะให้หนำใจบ่อยากขึ้นเลยบันไดแนมลงไปแล้วใจสั่นเพราะว่าผมนั่นย้านความสูงคักอีหลีหากมีทางเลือกใหม่ผมก็สิบ่ค่อยขึ้นบันไดยามไปห้างสิรอย่างหารีบขึ้นไปทันทีส่วนว่ามื้อนี้ก็ยืนจนว่าขาสั่นครับพี่น้องส่วนว่าตอนนี้ผมก็มาฮอดร้านชาบูแล้วบ่มีแถวรอคิวแสดงว่ามื้อนี้สิได้กินโลดส่วนน้ำซุปโปรดของผมก็ต้องเป็นต้มยำร้านนี้ผมมาประจำเพราะว่ามันเป็นส่วนตัวดีอาหารก็มีไหลมาบ่ขาดสายแต่ที่ผมมักหลายก็คือกุ้งบ่ต้องแกะเองเนื้อไซเด้งกรอบดีคักขนาดขออนุญาตหยิบลงก่อนเด้อครับสำหรับผู้ที่อยู่ถัดไปก็รอจักคราวส่วนที่เห็นสีขาวนี่คือเห็ดออริจิเห็ดชนิดนี้เอาไปปิ้งตำแจ่วก็แซ่บคือกันครับสำหรับอาหารผมก็หยิบลงพอแล้วเลือกเอาแต่แนวที่เจ้าของมักกินผมมักที่ว่ามันเป็นหม้อส่วนตัวนี่แหละครับเฮามักอีหยังก็ใส่ลงไปตามใจชอบประกอบกับว่าเฮาสามารถเลือกน้ำซุปได้ตามใจถ้าไปกินกับหมู่นี่ต้องดูก่อนได้ครับว่าเขากินอีหยังแน่เพราะที่แน่ๆแต่ละคนมักบ่คือกันส่วนว่าน้ำจิ้มนั่นผมเพิ่มพริกกับกระเทียมลงไปนำก่อนสินำผักลงไปในน้ำซุปหลังจากนั้นรอจะข้าวให้หม้อฮ้อนทิ่มลงไปก่อนนั่นคือกุ้งสดแต่ว่าอย่าต้มโดนเด้อครับมันสิหดจุ่มแต่พอสะดุ้งก็พอขอบอกเลยว่าคำแรกแซ่บคักอีหลีและช่วงนี้ทางร้านสิมีแซลมอนเสิร์ฟนำเอาให้หนำใจไปเลยครับสำหรับการกินบุฟเฟ่ต์อีหลีเด้ฐานได้มาบ่สนว่าสิผอมหรืออ้วนกินแต่เนื้อล้วนๆผักเป็นส่วนประกอบซื่อๆถือตะเกียบบ่ว่างเลยครับสำหรับตอนนี้ย่างก็บ่ค่อยมีคนมากินตอนนี้ปานใดทุกเทื่อมากินต้องได้สั่งกับพนักงานนอกรอบซึ่งมื้อนี้ผมก็คิดว่าต้องมีคนหลายแท้ๆเพราะว่าเป็นมื้อรับปริญญาเกือบพากันบ่มาเพราะว่าคิดว่าร้านสิเต็มหรือว่าอาจจะเป็นเพราะเมื่อยก็เลยบ่พากันไปไสอีกอย่างก็ต้องเดินทางไกลนำแน่ล่ะครับสำหรับคนมารับปริญญาเพราะว่ามื้อนี้เป็นคิวของราชภัฏอุบลและราชภัฏสุรินทร์ถ้าผู้ใดอยู่อุบลก็เดินทางเกือบห้าร้อยกิโลแต่ว่าตัวผมอยู่สุรินทร์ก็เลยบ่ไกลปานใดก็เลยได้มาเลาะหากินข้าวเช้ามีแฮงก่อนเดินทางแสงแดดก็เริ่มเลือนลางเพราะว่าตอนนี้หกโมงแล้วไคแน่แต่ว่ามื้อนี้บ่ฝนตกบ่ซั่นก็สิลำบากในการขับรถอีกหลีกหนีบ่ได้กับภัยธรรมชาติถ้าเพิ่นสิมาแนมเห็นทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วคิดฮอดบ้านเด้ครับพ่อแม่พี่น้องน้ำเต็มหนองแบบนี้ถ้าเป็นแต่ก่อนผมสิไปหาใส่เบ็ดเอามาเฮ็ดกับข้าวกินตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนก็เป็นเพียงความทรงจำครั้งหนึ่งในชีวิตแหละครับตอนนี้ก็เพราะว่ามีหน้าที่และความรับผิดชอบหลายขึ้นซึ่งตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงหอแล้วแนวว่าเมื่อยก็สิขอนอนพักผ่อนซะก่อนเอาไว้ตอนเช้าเมื่อยแล้วค่อยสิมาเฮ็ดเวียกต่อเพราะว่าก็ยังมีหลายอย่างที่ผมยังบ่ทันได้เฮ็ดบ่ว่าสิเป็นกวาดเช็ดถูห้องเสื้อผ้าข้าวของก็บ่ทันได้เก็บและที่สำคัญก็ต้องมาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งผมถึงบอกว่าการเฮ็ดคลิปมันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยเด้ครับโดยเฉพาะสำหรับไผที่อยู่ผู้เดียวคือผมบอกเลยว่าถ้าใจบ่มักเฮ็ดยากคักอีหลีกว่าสิมีคลิปแต่ละมื้อคือผมต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงบ่ว่าสิเป็นการตั้งกล้องถ่ายแต่ละมุมได้คลิปมาแล้วก็ต้องเอามาตัดต่อและพากย์เสียงคลิปเพียงสามนาทีแต่ว่าเบื้องหลังบ่ธรรมดาส่วนว่าผู้ใดเคยเฮ็ดแล้วก็สิเข้าใจผมดีสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมส่วนว่าทางตัวผมขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนได้นอนจักคราวแล้วสิกลับมาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อครับ